สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง เล่าเรื่องหลอนๆยามค่ำคืน ผมน้าเป็ดเช่นเคยครับ ค่ำคืนนี้สำหรับใครที่กำลังเดินทางอยู่คนเดียวในยามวิกาลโดยเฉพาะในที่เปลี่ยวๆ ขอให้คุณมองดูรอบๆตัวให้ดีๆนะครับ เพราะเรื่องราวที่เรากำลังจะเล่าให้ฟังต่อไปนี้ จะทำให้คุณต้องคิดให้ดีๆ ก่อนจะไปลบหลู่ครับ ขอต้อนรับแขกรับเชิญของเราในค่ำคืนนี้ นามสมมุติคุณมิกครับ สวัสดีครับมิก
สวัสดีครับน้าเป็ดและผู้ฟังช่องเล่าเรื่องหลอนๆยามค่ำคืน ผมพร้อมแล้วครับ
งั้นเรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าครับ คุณมิกครับ เรื่องราวของมิกนี่ผมนี่ขนลุกเลยนะ มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับคนท้อง แล้วมันเป็นเรื่องที่น่ากลัวมาก อยากให้มิกช่วยเล่าให้คุณผู้ฟังฟังหน่อยครับว่ามันเป็นมายังไงครับ
ได้เลยครับน้าเป็ด เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมเจอเมื่อตอนทำงานก่อสร้างครับ ตอนนั้นผมทำงานอยู่กับเพื่อนๆ อีก2คนครับ แล้วเราก็เช่าบ้านเก่าๆหลังหนึ่งอยู่ครับ บ้านเป็นยังไงบ้างครับ
เป็นบ้านไม้เก่าๆครับ มีแค่2ห้องนอนครับ แล้วก็มีห้องโถงกว้างๆครับ รอบๆบ้านก็มีต้นไม้เยอะมากครับ บรรยากาศจะค่อนข้างวังเวงครับ
ผมนึกภาพออกเลยครับ แล้วมีอะไรผิดปกติไหมครับ
ตอนแรกก็ไม่มีนะครับ ผมก็อยู่บ้านตามปกติครับ แต่มีอยู่คืนหนึ่งผมกำลังนอนหลับอยู่ครับ ตอนนั้นก็น่าจะประมาณตีหนึ่งได้ครับ ผมก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างครับ
เสียงอะไรครับ
เป็นเสียงเหมือนผู้หญิงกำลังร้องไห้ครับ เสียงสะอื้นแผ่วๆ ผมก็งัวเงียงัวเงียครับ คิดว่าคงเป็นเสียงที่ผมได้ยินไปเองครับ
แล้วเสียงร้องไห้ก็หายไปใช่ไหมครับ
ไม่ครับ มันดังขึ้นอีกครั้งครับ สะอื้น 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 คราวนี้เสียงดังขึ้นแล้วก็ถี่ขึ้นครับ ผมก็เริ่มรำคาญแล้วครับ ก็เลยตัดสินใจลุกขึ้นไปดูครับ ผมลุกขึ้นไปดูที่หน้าต่างครับ แต่ก็ไม่เห็นอะไรเลยครับ ผมก็เลยตัดสินใจจะไปเข้าห้องน้ำครับ แต่พอเดินเข้าไป ผมก็เห็นว่ามีอะไรบางอย่างที่ผิดปกติบนกระจกในห้องน้ำครับ
อะไรครับ
เป็นรอยมือครับ เป็นรอยมือเล็กๆ ที่เปื้อนเหมือนโคลนหรืออะไรบางอย่างครับ มันติดอยู่บนกระจกครับ
โห แล้วมิกทำยังไงครับ
ผมก็ตกใจนะครับ ตอนแรกคิดว่าคงเป็นเพื่อนที่มาเล่นหรืออะไรบางอย่างครับ ก็เลยเอาผ้ามาเช็ดครับ แต่พอเช็ดมันก็ไม่หายครับ ผมก็เลยเช็ดแรงครับ แต่มันก็ยังคงอยู่ครับ ผมเริ่มใจไม่ดีแล้วครับ ตอนนั้น ผมก็เลยตัดสินใจเอาผ้าชุบน้ำแล้วก็เช็ดอีกครั้งครับ แต่คราวนี้รอยมือนั้นมัน มันเปลี่ยนไปครับ
เปลี่ยนไปยังไงครับ
รอยมือนั้นมันเหมือนกับว่ามันมีเลือดออกมาครับ เป็นรอยมือที่เปื้อนเลือดจริง ๆ ครับ ผมก็ตกใจมากครับ ตอนนั้นขนลุกไปทั้งตัวเลยครับ ผมก็รีบวิ่งออกจากห้องน้ำเลยครับ แล้วก็เปิดไฟให้สว่างทั้งห้องเลยครับ
อืม
ครับ ผมนอนไม่หลับเลยครับคืนนั้น ผมก็พยายามคิดในแง่ดีครับ ว่าอาจจะเป็นเรื่องที่ผมคิดไปเองครับ แต่พอถึงรุ่งเช้า ผมก็เลยตัดสินใจกลับไปดูที่กระจกอีกครั้งครับ
แล้วรอยมือนั้นยังอยู่ไหมครับ
ครับ มันยังอยู่ครับ แล้วที่น่ากลัวกว่านั้นคือ รอยมือนั้นมันชัดเจนขึ้นครับ เหมือนรอยมือนั้นกำลังจะสมบูรณ์ขึ้นครับ
แล้วมิกทำยังไงครับ
ผมก็เลยตัดสินใจไปถามเพื่อนที่อยู่ห้องข้างๆครับ ว่ามีใครเคยเจออะไรแบบนี้บ้างไหมครับ เพื่อนก็ทำหน้าตกใจครับ แล้วก็บอกว่า ระวังนะ ห้องนั้นมันมีคนตาย
คนตาย
ครับ เพื่อนเล่าให้ฟังว่าเมื่อหลายปีก่อน เคยมีผู้หญิงคนหนึ่งถูกฆ่าตายในห้องนั้นครับ แล้วหลังจากนั้นก็มีคนได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง แล้วก็มีคนเห็นรอยมือบนกระจกเหมือนผมเลยครับ
แล้วหลังจากนั้นมิกได้เจอเขาอีกไหมครับ
ไม่มีแล้วครับ แต่หลังจากคืนนั้นผมไม่กล้าอยู่คนเดียวในห้องเลยครับ ผมก็เลยตัดสินใจย้ายออกไปครับ แต่ผมไม่เคยลืมรอยมือบนกระจกในคืนนั้นเลยครับ รอยมือที่เปื้อนเลือด ที่ดูเหมือนกำลังจะจับผมอยู่ครับ ครับ คุณผู้ฟังครับ ฟังเรื่องของคุณมิกแล้วเนี่ย ผมเองก็รู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังมองผมอยู่เลยครับ เป็นเรื่องที่เตือนใจเราได้ดีเลยนะครับ ว่ากระจกที่เราใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ย บางทีมันอาจจะไม่ได้สะท้อนแค่ตัวเราเท่านั้นนะครับ คืนนี้ถ้าคุณเห็นรอยมือบนกระจกในที่ที่คุณอยู่ ก็ขอให้คิดดีๆก่อนจะไปแตะต้องมันนะครับ เพราะคุณไม่มีทางรู้เลยว่ารอยมือนั้นมาจากใครสำหรับวันนี้ช่องเล่าเรื่องหลอนๆยามค่ำคืน ผมน้าเป็ด และคุณมิกขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับ คืนนี้ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดี แต่ถ้ามีรอยมือปรากฏบนกระจกของคุณ ก็ขอให้เป็นเรื่องที่ดีนะครับ สวัสดีครับ